วันนี้อากาศดีมากเลยเพื่อนๆ นี่ก็บรรยากาศที่โรงเรียนนะคะเนี่ย ที่โรงเรียนที่มาทุกวันมาตั้งแต่เช้า เนี่ย หิมะก็ตกเยอะแยะมากมาย ตื่นมาโรงเรียนตั้งแต่ ตีห้าสี่สิบห้าก็ต้องตื่นละ ตื่นมาก็ต้องเตรียมอาหารใส่กล่องนะ เตรียมอาหารใส่กล่องเพื่อจะมาโรงเรียน เพราะว่าที่โรงเรียนไม่มีอาหารขาย ที่โรงเรียนไม่มีอาหารขายก็ ทุกคน ทั้งครูทั้งนักเรียนก็ต้อง เตรียมอาหารมาจากบ้าน มากินที่โรงเรียนกัน เพราะว่า ร้านขายอาหารของโรงเรียนเขาก็ จะปิดโคโรนา เพราะกลัวโคโรนากัน พวกเราก็จะเตรียมอาหารมากันทุกคน แต่ตั้งแต่วันศุกร์เนี่ย เอ่อ หิมะมันตกมากเลย นี่บรรยากาศที่โรงเรียนนะคะเนี่ยดูหิมะ เยอะมากแล้วก็ตรงเนี้ยเด็กๆก็จะมาเล่น เด็กๆอนุบาลก็จะมาเล่น มาเล่นอ่าอะไรอะสไลเดอร์ มาเล่นหิมะกันที่นี่ อันนี้ก็นักเรียนคงจะเลิกละ นักเรียนคงจะเลิกแล้วก็เดินมากันเป็นแถว เดี๋ยวเราก็จะพาไปดู บรรยากาศตรง ทางกลับบ้านกัน ว่า วันนี้ก็โอ้อากาศดีมากวันนี้ มันจะดีอยู่ช่วงหนึ่ง เที่ยงถึงประมาณบ่ายสอง แล้วแดดมันก็จะไปละ แดดมันจะมาสักประมาณสัก ถ้าหน้า winter มันก็จะไม่มานานหรอก ครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่ง แล้วมันก็จะหายไป ดูกองน้ำแข็งซะก่อน นี่ก็ปกติก็จะหิมะเต็มเลยแต่ว่า เขาก็จะมาขูดหิมะ ออกเพื่อที่ให้นักเรียนเดินกัน อันนี้เด็กนักเรียนก็เลิกเรียนมั้ง จะเลิกเรียนอ่ะดูต้นไม้ ข้างโรงเรียน นะคะ แล้วก็เดินไป เดินไปขึ้นรถเมล์ เดินไปขึ้นรถเมล์ที่ในเมือง ก็เดินประมาณยี่สิบนาที นะ นะ เราก็เป็นเหมือนเด็กนักเรียนอะกลมกลืนไปกับเด็กๆไป ลื่น ไม่ได้ใส่กันลื่นด้วย ดูนะคะบรรยากาศ เดี๋ยวเราเดินไปตรงสนามตรงนู้นทางเดิน อุ้ยลื่นจังเลยตรงนี้ลื่นมากเลย ไม่ได้ใส่กันลื่นด้วย เขามาขูดหิมะไปไง พอเขามาขูดหิมะออกปุ๊บมันจะเป็นน้ำแข็งข้างล่าง เราก็จะเดินลำบากโอ้โหลื่นจริงๆ พอดีไป ซื้อรองเท้าคู่ใหม่มาแล้วไอ้ส้นมัน ส้นมันไม่เหมือนคู่เก่า มันจะค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเกาะพื้นเท่าไหร่ ดูกองหิมะก่อน โอ้ย ตั้งแต่วันศุกร์อะหิมะจะตกเยอะมากเลย อันนี้ก็ เป็นสนามฟุตบอล นี่ก็เป็นตรงนี้เป็นสนามหญ้านะคะเนี่ย ดูสิคะเนี่ยสนามหญ้าดูสิหิมะเป็นกองเลย ดูสนามหญ้าเขา สนามหญ้าก็มีแต่หิมะอันนี้เขาก็ไถหิมะเข้าไปกองไว้ เพื่อนๆอยากจะเล่นหิมะด้วยกันไหมคะเนี่ย นี่ก็ นี่ก็ทางเดิน อันนี้ก็ปกติก็จะเป็นถนนค่อนข้างจะลุกรังนะคะเนี่ย แต่ทางนี้ก็ปูด้วยหิมะ ตรงนู้น บ้านบนภูเขานะเพื่อนๆสวยงามมันขาวไปหมด นี่แหละ เราอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ชีวิตก็ไม่เคยคิดว่าจะมาเดิน มาไปโรงเรียนมาเริ่มต้นโรงเรียน เรียนหนังสือใหม่ เริ่มต้นที่จะ เริ่มต้นใหม่ทุกอย่าง ไม่เริ่มต้นอย่างเดียวคืออายุ อายุก็แก่ลงทุกวัน แต่ทุกอย่างเราต้องเริ่มต้น ดูสิคะเพื่อนๆ โอ้โหหิมะสวยงาม เนี่ยเขาก็เล่นหิมะ เพื่อนๆ วันนี้เรียนหนังสือก็ รู้บ้างไม่รู้บ้าง ส่วนมากก็จะไม่ค่อยรู้ ครูพูดยี่สิบคำก็จะรู้เรื่องสักคำหนึ่ง อันนี้คือรถไถหิมะ ดูรถแทรกเตอร์ไถหิมะเพื่อนๆ เห็นไหมคะน่ะ โอ้โห มัวแต่เดิน ดูหิมะ โอ้ย แต่หิมะเนี่ย เวลาฝนไม่ตกมันก็ยังสวยอยู่นะ แต่ว่าเวลาฝนมันตกแล้วมันก็จะ กลายเป็นน้ำแข็งแล้วมันก็จะไม่สวยแล้ว มันก็จะดำๆมั่งเหมือนสกปรกอ่ะ ดูสิดู เพื่อนๆดูเลย ดูเขาไถหิมะ อ่าเขา อันนี้สนามฟุตบอลกลายเป็นสนามหิมะ เห็นไหมดูบ้านบนเขา ดูบรรยากาศบ้านบนเขา นี่แหละค่ะ ประเทศนอร์เวย์มันก็จะ กลางวันมันก็จะเงียบเหงา เพราะว่า เขาไปทำกันหมดทำงานกันหมดแล้วนี่ อ๋อเขาจะไปไหนอ่ะ โอ้ย เห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆ เขาตักหิมะไปกองไว้นู่นนะกองบักใหญ่เลย โอ้ย แต่ตอนนี้มือ แต่ตอนนี้มือเริ่มชาแล้วค่ะ เพราะว่า เอาถุงมือออกแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูกัน ดูสิคะเนี่ยสวยไหมคะเนี่ย พระอาทิตย์วันนี้พระอาทิตย์สวยงาม นานๆก็จะมีพระอาทิตย์ได้เห็น หน้า winter อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งก็จะได้เห็นพระอาทิตย์สัก สักสองหรือสามวัน ก็เห็นไม่นาน ตอนนี้มือเริ่มชาแล้วค่ะ โอ้โห ดูสิคะเพื่อนๆ โอ้ย ก็ ก็อยู่ที่นี่ก็ ใช้ชีวิต ช่วงนี้ก็เช้า ก็ต้องไปโรงเรียน เย็นกลับไปทำอาหารเย็น ทำการบ้าน โอ้ตรงนี้สวยจัง มุมนี้สวย พระอาทิตย์ ถ่ายพระอาทิตย์ เนี่ย บ้านเขาก็อย่างเงี้ย บ้านคนที่นี่ นะ ต้นไม้ก็จะมีแต่หิมะ ใบไม้ก็จะไม่มี อันนี้ก็เป็นลานจอดรถ จอดอย่างเงี้ยเสียเงินนะคะเนี่ย นะคะ งั้นก็ ขอจบวิดีโอไว้ก่อนนะคะ แค่นี้ เพราะว่า ถ้าเดินไม่ระวังตอนนี้มันจะล้มแล้วล่ะ เพราะว่าเขาขูดหิมะออกไปมันมีแต่น้ำแข็ง แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ